สำหรับการต่อบอร์ดเช็คสายช็อตก็ มันจะมีสายมาอย่างเงี้ยนะ ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะ สายสีแดง นี่เลยสีแดงที่อยู่คู่ฝั่งนี้นะ เอาเข้าไฟบวกสีนี้ได้เลย ไฟจ่าย แล้วก็ เอานี้ก่อน สายสีส้มของฝั่งนี้ เอามาต่อนี่นะ ขา E ของทรานซิสเตอร์ นี่นะ ฝั่งบวกเห็นชัดไหม ซูมมา B C E ขา E ของฝั่งบวก สายสีส้มอยู่ขา E ฝั่งบวกสายสีเหลืองอยู่ขา E ของ ฝั่งลบ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน สายสีเหลืองจะอยู่ขา E ของฝั่งลบเป็นเบอร์ 1943นะ ฝั่งนี้ก็520ก็ อยู่ขา E ไหม B C E ต่อขา E นะ ของฝั่งนี้ชุดนี้ แล้วนี่ สายกาวทำให้แล้วต่อ center ได้เลยกาวเครื่อง เส้นนี้ สายสีแดง สีแดงมันจะอยู่ชุดนี้รวมกันผมจะทำต่อหดไป นี่ให้ต่อจากหัวไดโอดที่มาเลี้ยง บอร์ดชุดอุปกรณ์ลำโพงเป็นไฟ24นะตัวนี้ ให้ต่อตรงหัวไดโอดได้เลย แล้วก็สายเส้นนี้ สายสีน้ำเงินเส้นนี้ให้ต่อ หลัง R ตรงนี้นี่มันจะมีสาย ลำโพงไหมเช็คเข้าไปไหม มันจะผ่าน R ตรงนี้ให้เราต่อหลัง R ตรงนี้ เพื่อจะเอาไฟไปหลอกว่าตรงนี้ไฟรั่วแล้วให้โปรเทคทำงานตัดทิ้งนะ ตอนนี้ผมจะลองเปิด เครื่องมาแล้ว สายที่ลองอันนี้ต่อไปมีดอก15นิ้วอยู่ข้างล่าง2ดอก แล้วเส้นนี้ออกไป ต่อไปนี่ตามสายสีดำๆไปนี่ ไปนะ สายนี้ก็ตก50กว่าเมตรได้50เมตรกว่า ผมเอาย้อนเข้ามาเอา เข้า dummy load ต่อ dummy ไว้ตัวนี้4โอห์ม600วัตต์รวมแล้วดอกกับ dummy ก็เป็น2โอห์ม เดี๋ยวเรา เปิดเครื่องแป๊บหนึ่ง
หนัก พระองค์เจ้า อย่า
จับช็อตค้างเลย นะ เอามันออก ปิดและเปิดใหม่ มันจะกระพริบค้างเราปิดสวิตช์และเปิดใหม่ ช็อตอีกทีนึง ถอดปลายสายเลย เอาออก หน้าเครื่องเป็นอย่างนี้เลย ปิดแล้วเปิดใหม่ ไม่งงนะสายสีแดงอันนี้ นี่สีแดงหิ้วแทบเดียวให้เข้าไฟบวก70 80 90ก็แล้วแต่ว่าไฟเลี้ยงเครื่อง สายสีส้มขา E ของฝั่งบวกสีเหลืองขา E ของฝั่งลบ นี่ฝั่งนี้ channel หนึ่งฝั่งนี้ channel หนึ่ง สายสีแดงให้ต่อจากไฟ24โวลต์ผ่านหัวไดโอดผ่าน AC มันจะเห็นเป็น นี่กาวเป็น AC นะจะมีผ่านไดโอดต่อนี่เลย แล้วฝั่งนี้ก็จะไล่ไปเนี่ยจะเจอ R แล้วก็เจอ อันนี้ผมทดลองที่แรกที่มันขาดผมต่อผิด ผมเอาสีแดงไปจำไฟนี่ฮะปีนขาดเลยอันนี้ปกติแหละ ต่ออย่าผิดพลาด ก็ดูกลัวงงก็ นี่ดีเลย์มันจะเหมือนกัน ชุดไหม อันนี้จะมาสัมผัสอันนี้จะ ไหลเข้ามาในเครื่องในวงจร มันจะไปผ่านไดโอด ให้ต่อฟัก R ฝั่งนี้นี่มันก็ตำแหน่งเดียวกัน ฝั่งไหน ไม่ยากเนาะ ส่วนนี้เมื่อกี้มันตัดช้าผมทำแก้ไขให้ละ2บอร์ด เกือกมานี่ตั้งให้ปกติแล้ว ถ้าบิดกลับไปทางนี้ มันจะ ตัดไวเปิดดังไม่ได้ต้องประมาณนี้ มานี่ก็ จะตัดช้าหน่อยหนึ่งนี่ตั้งให้ปกติแล้วก็2โอห์มเนาะ ลากสาย 70-80 เมตรได้ก็อาจจะพอ หยุดเลยนะ หยุดแล้วออก